สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการกันนะครับ กรณีที่เดินทางไปราชการเนี่ย ในการขออนุมัติเดินทางไปราชการจะต้องจัดทำเป็นคำสั่งหรือไม่ จะต้องจัดทำเป็นคำสั่งหรือไม่จึงจะสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการได้ ตรงนี้นะครับล่าสุดคุณผู้ชม กระทรวงมหาดไทยเขาได้มีหนังสือว11807 ลงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 เรื่องวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ และการเข้ารับการฝึกอบรม กรณีหน่วยงานอื่นเป็นผู้จัดฝึกอบรม คุณผู้ชมสามารถสืบค้นมาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในข้อที่1นะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการข้อ 1.1 นะครับคุณผู้ชม ข้อ 1.1 เนี่ยในหนังสือฉบับนี้เนี่ยเขาแจ้งแนวทางดังนี้นะครับว่าการขออนุมัติเดินทางไปราชการเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หรือหัวหน้าหน่วยงานนะครับ ให้จัดทำบันทึกขออนุมัติเดินทางไปราชการ ให้จัดทำบันทึกนะครับคุณผู้ชม แล้วเสนอต่อผู้มีอำนาจอนุมัติ ให้เดินทางไปราชการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น โดยมิต้องจัดทำเป็นคำสั่งนะครับคุณผู้ชม เน้นตรงนี้ขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้นะครับ ให้จัดทำบันทึกนะครับ แล้วขออนุมัติ เมื่อผู้บริหารอนุมัติในบันทึกฉบับนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องจัดทำเป็นคำสั่งนะครับ